เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆราคาเบาๆนะครับผมมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกตัดสินใจกันนะครับ เป็นที่ดินเปล่านะครับผมโครงการบ้านสวนรักวนานะครับผมเชียงยืนเชียงพิณนะครับ เปิดให้จับจองเป็นเจ้าของกันแล้วผมมีเพียงแค่สี่แปลงเท่านั้นนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศ บ้านสวนนะครับ ชอบบ้านสวนปลูกผักเกษตรผสมผสาน ดินดีดินอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับผม พิกัดที่ดินตั้งอยู่โนนสวรรค์นะครับตำบลเชียงยืน อำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับผม เลี้ยวซ้ายมาจากถนนอุดรกุดจับเข้ามาเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถนนหน้าโครงการกว้าง เก้า เมตรนะผมกำลังจะเป็นลาดยางแล้วนะครับ ไฟฟ้าหน้าแปลงพร้อมเลยนะผม น้ำประปาห่างแค่ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ สามารถเจาะน้ำบาดาลได้ด้วยนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ตัวที่ดินห่างตัวเมืองแค่ สิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นครับผม และมีพิกัด จี พี เอส ไว้ให้ด้วยนะครับ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ เผื่อท่านใดต้องการทราบข้อมูลที่แน่นอนนะครับ เสนอขายในราคาเริ่มต้นเพียง สามแสน บาทเท่านั้นนะครับผม และยังฟรีค่าโอนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับผม เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นครับผม ไม่ใช่นายหน้านะครับ ไม่ใช่เจ้าของนะครับ ครับรีวิวดูกันเรื่อยๆนะครับผมที่ดินปรับพื้นที่ให้เรียบร้อยนะครับ ไฟฟ้ามีนะครับผม สนใจก็สายตรงกันเข้าไปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ หากคุณชื่นชอบเรื่องราวความบันเทิง สาระความรู้ เรื่องแปลก เรื่องหลอนรอบโลก อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดติดตามช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ ลิงก์ของช่องอยู่ใต้คลิปเช่นกัน แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆที่มีมานำเสนอทุกวัน